ฝนแรกของฤดูมักมีของดีเสมอค่ะ อย่างวันนี้ก็ถึงเวลาแมงมันออกค่ะ เพื่อนๆคงเคยเห็นนะคะ ที่ออกข่าวว่ากิโลละ 2,000 บาทค่ะ แมงมันเนี่ยค่ะก็คือเป็นหนึ่งในตระกูลมดนะคะ ซึ่งฤดูอื่นเขาก็จะอยู่ใต้ดินค่ะ อารมณ์ประมาณแบบว่าจำศีลค่ะ พอฝนตกนะคะ ก็ออกมาเริงร่าหาคู่ผสมพันธุ์ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ เราก็จะนั่งเก็บทีละตัวแบบนี้ค่ะ ใส่ขวดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งที่โบกี้เก็บอยู่นะคะ จะเป็นแมงมันตัวเมียค่ะ ตัวเขาก็จะใหญ่ค่ะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยมันกว่าตัวผู้ค่ะ การเก็บแมงมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเมื่อกี้จะมีตัวเล็กๆอะค่ะ ที่เหมือนมด ไอตัวเนี้ยค่ะ คือกัดเจ็บมากค่ะ แล้วก็คันแบบแดงไปหลายวันเลยนะคะ ปีนี้ก็โชคดีค่ะ นอกจากจะมีแมงมันตัวเมียออกแล้วนะคะ ก็มีแมงมันตัวผู้ออกข้างบ้านด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่ตัวผู้เขาไม่นิยมทานกันค่ะ เพราะว่าจะรสชาติไม่ค่อยมันเท่าไหร่ค่ะ ลุงก็เลยนะคะ ไปเอาถุงตาข่ายมาคลุมไว้แบบนี้เลยค่ะ ก็บินออกมาก็เข้าถุงตาข่ายไปนะคะ เก็บตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ จนถึงแบบมืดๆเลยค่ะ ก็ได้ผลประกอบการมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาไปคั่วนะคะ แบบว่าที่คั่วเหมือนจิ้งหรีดเลยค่ะ ก็คือใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ